สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์รันพนมไพรเป็นชุดเลขวิ่ง VIP นะครับ สูตรของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ปล่อยต่องวดเลยครับงวดที่แล้วผมก็ให้วิ่ง0กับวิ่ง8นะครับ0ก็ไปออก เลขท้าย2ตัวล่างนะ8ก็มาออกเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ ก็ เลขวิ่งก็ สลับกันนะครับ แต่เลขวิ่งนี้ก็มี0มี8ก็ถือว่า แม่นนะครับ16พฤษภาคม68นะครับ สูตรของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ก็ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ตัวเลขออกปุ๊บก็สามารถคำนวณงวดต่อไปได้เลยนะครับ ก็ปล่อยต่องวดเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่ง0ก็ออก06แม่นมากนะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านให้วิ่ง6ก็ออก06ก็สุดยอดมากนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว ถือว่าแม่นมากนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนี่น้อยอาจารย์นะครับ ที่จะให้เลขวิ่งแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพากันวิ่งมี2ตัว3ตัวนะครับ แต่ถ้าวิ่งตัวเดียวนี่ ถ้าเลขเข้านี่ถือว่าสุดยอดแม่นมากนะครับ16พฤษภาคม68มาดูกันครับว่า เลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรและเป็นสูตรคำนวณ แล้วก็สูตรกำลังวันแล้วก็ตัดตัวดับออกจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ทุกอย่างให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเพื่อนสมาชิก แล้วก็ FC ทางช่อง พฤษภาคม68มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ให้วิ่งบน7นะครับ วิ่งบน7ให้71ตัวเดียวนะครับ วิ่งบน7ให้71ตัวเดียวนะครับ16พฤษภาคม68นะครับ แล้วก็วิ่งล่าง3นะครับ วิ่งล่าง3ให้38ตัวเดียวนะครับ38ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับบางท่านไม่เห็นเลขวิ่งสนามบินน้ำ หรือท่านที่เข้ามาใหม่นะครับนี่ครับวิ่ง0นะครับ งวดก่อนให้วิ่ง2ก็ออก27นะครับวันนี้ให้วิ่ง0ก็ออก06นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ สถิตินะครับ ตอนนี้สถิติล่าสุด9งวดผิดงวดเดียวนะครับ16พฤษภาคม68เป็นงวดที่10นะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าเลขวิ่งสนามบินน้ำมาก็จะรีบลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกันมายาวนานนะครับ นี่นะครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ แต่ก่อนผมก็มาลงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พักไปนะครับ มารอบนี้ก็มา2พฤษภาคม68เลขวิ่งเงินล้านให้6ตัวเดียวก็ ออก06นะครับ นะครับ ถ้าอันไหนมาก่อนก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำหรือเลขวิ่งเงินล้านนะครับ อันไหนมาก่อนก็จะลงให้ก่อน แล้วก็รอเลขพี่จันอีก พี่จันมาก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ แล้วก็ส่วน FC นนทบุรีนะครับรอบที่แล้วเข้า 6006 ตรงๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามาก็จะลงให้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่าก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ถ้ามาก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้มาทุกรอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำให้มาทุกรอบอยู่แล้ว แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ เป็นเลขวิ่ง VIP สูตรคำนวณของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ วิ่ง 7 กับวิ่ง 3 นะครับ16 พฤษภาคม 68 ครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ